ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับช่องของนาคนะคะ นาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอา หวยรัฐบาลไทยนะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะ คือมาลงให้ได้ชมกันนะคะเนาะ ก็คือชุดนี้นะคะจะเป็นชุดวัดใจล่างนะคะ จะเป็นชุดวัดใจล่างนะคะ ชุดวัดใจล่างนะคะ ที่เอ่อนาคทำลงอยู่ทุกๆงวดนะคะเนาะเป็นของหวยรัฐบาลไทยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็มาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศ อ่า ไทยนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ อ่าชุดนี้นะคะ อันนี้จะเป็นดับคู่นะคะ แต่ คืออันนี้หน้าหน้าเขียนปากกาไส้เล็กนะคะ แต่งวดใหม่นี้หน้าเขียนปากกาไส้ใหญ่แล้วนะคะ หน้าก็ ปรับปรุงปรับเปลี่ยนให้แล้วนะคะสำหรับคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาบอกเนาะว่าไม่ชัดเลยนะคะ หน้าก็ปรับปรุงให้แล้วนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ งวดที่แล้วก็คือดับอยู่นะคะ หวยออกห้าหกในนี้ไม่มีห้าหกนะคะ เลขที่นาคดับเนาะ แล้วก็ชุดวัดใจนะคะ ชุดวัดใจเที่ยวที่แล้วนะคะ ที่นาคตัดออกมานะคะ ก็จะมี สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สามศูนย์ หกศูนย์ หกสาม สี่หก แล้วก็ห้าหกนะคะ แต่เก้าเก้าศูนย์นี่คือเก้ากับศูนย์มันมาคู่กันไม่ได้นะคะ มันก็ต้องตัดออกเนาะอันนี้ห้าเก้าก็มาคู่กันไม่ได้ก็ต้องตัดออก เพราะฉะนั้นเลขก็จะเหลือตามที่นาควงให้นะคะ ก็คือประมาณนี้หวยก็ออกไปที่ห้าหกนะคะ ก็คือรวยๆนะคะเนาะใช่ก็คือ ว่ากันไปตามสูตรนะคะ สูตรเข้ามันก็คือเข้านะคะ สูตรหลุดมันก็คือหลุดนะคะเนาะ ใช่เราก็ต้องเอาหลักความเป็นจริงพูดกันนะคะเนาะก็คือไม่โกหกกันนะคะ อันนี้คือเป็นชุดวัดใจนะคะ เดี๋ยวนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นชุดดับนะคะ ชุดดับนี่เดี๋ยวดูก่อนนาคไม่แน่ใจนะคะ ว่าของเขามันหลุดมากี่งวดแล้ว เนี่ยนะคะ นาคคิดว่าน่าจะหนึ่งงวดป่ะ น่าจะหนึ่งงวดนะคะ ใช่หนึ่งหนึ่งงวดค่ะ หลุดมาแล้วหนึ่งครั้งนะคะ หลุดมาแล้วหนึ่งงวด เพราะฉะนั้นแล้วคือหนึ่งปีเนี่ยค่ะ หลุดมาแล้วหนึ่งงวด หนึ่งปีนะคะ จะหลุดไม่เกินสามงวด หลุดไปแล้วนะคะหนึ่งงวด ประมาณกลางกลางปีนี้ก็ต้องระวังนะคะ ใช่ มันจะหลุดต้นปีปลายปีกลางปีทั้งหมดจะหลุดอยู่แค่สามครั้งนะคะ จากที่น่าเก็บสถิติไว้เป็นสิบสิบปีนะคะ ก็หลุดประมาณนี้แล้วก็ ไม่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 ไกลจากตรงนี้นะคะเนาะ ก็หลุดประมาณนี้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ นาคก็ชุดวัดใจนะคะ คือมาลง แล้วก็เดี๋ยวนาคจะเอาชุดนี้นะคะ ดับในนี้ให้เลย แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเลขมันจะเหลืออยู่ประมาณกี่ตัวกี่หาง ถ้าล็อกเลขตรงนี้นะคะ คือมันยังเดินอยู่ มันยังเดินต่อ มันยังเดินเข้าอีก นาคก็ถือว่า อ่า สูตรยังใช้ได้นะคะ แต่นาคคิดว่ามัน มันก็น่าจะโอเคนะคะเนาะ ใช่ นาคคิดว่าสูตรมันก็น่าจะเดินดีนะคะ เนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ พอดี อ่า ช่วงนี้ฝนก็มา มาบ่อยเหลือเกินนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ร้องฮึมฮัมฮึมฮัมมาแล้วนะคะ ก็อันนี้อยู่ที่ระยองนะคะ นั่งอยู่ที่ระยองนะคะ คือระยองนี่คือฝนตกบ่อยนะคะ และตอนนี้ก็คือเป็นช่วงที่หน้าผลไม้ออกนะคะเนาะ ใช่ ก็คือจะช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าทุเรียนนะคะ นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยนะคะว่าถ้าตัดออกแล้วคือตัวเลขจะเหลือประมาณกี่หางกี่ตัว อันนี้ศูนย์เจ็ดนะคะ เดี๋ยวนะ ถ้าสมมุติว่าสูตรดับชุดนี้มันยังอยู่นะคะ ก็คือเลขมันจะดับอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้ามันหลุดก็ว่ากันไปตามหลุดนะคะ มันจะหลุดช่วงกลางปี ปลายปี ต้นปี มันจะหลุดอยู่ประมาณนี้นะคะ หนึ่งปีจะหลุดไม่เกินสามครั้งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือศูนย์เจ็ดนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนาคดูหลักศูนย์ก่อนมีไหม ศูนย์เจ็ดไม่มีนะคะ แล้วก็ห้าสองมีไหม อ้าว ห้าสองก็ไม่มี ศูนย์แปดมีไหม อ้าว ศูนย์แปดก็ไม่มีนะคะ ห้าสามมีไหม อ้าว ห้าสามก็ไม่มีค่ะ ทีนี้ หนึ่งหกมีไหม อ่า หนึ่งหก หนึ่งหกมีนะคะ อันนี้แถบตรงนี้คือเป็นตัวกันนะคะ ที่หน้าเขียนปากกาไส้เล็กนะคะ คือมันเป็นตัวกันนะคะ ที่ว่าหน้ากันไว้หกกับเก้ามันกระดกได้ทั้งสองแบบนะคะ หน้าก็เลยกันไว้นะคะ แล้วก็หนึ่งเจ็ด อ่า หนึ่งเจ็ด หกสอง หกสองมีตัวกันนะคะ ก็ขีด ขีดทิ้งออกไปเลยเนาะ ใช่ ก็คือกันก็คือต้องขีดนะคะ เพื่อเราจะไม่ได้ เอ่อ สับสนนะคะ แล้วก็สองห้า สองห้าไม่มีนะ เจ็ดศูนย์มีไหม เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ก็ไม่มีนะ สองหกไปแล้ว เจ็ดหนึ่งไปแล้ว สามสี่มีไหมเอ่ย อืม สามสี่ก็ไม่มีนะคะ แปดศูนย์ แปดศูนย์ก็ไม่มี สามห้า สามห้านี้ก็ไม่มีนะคะ อือหือ แปดเก้า แปดเก้ามีนะคะ แปดเก้า สี่สามสามสี่ไม่มีนะคะ แปดเก้าเก้าแปดไปแล้วสี่สี่ สี่สี่ก็ไม่มีเก้าเก้ามีไม่เอ่ยเก้าเก้ามีนะคะเก้าเก้าคือตัวกันตัวนี้ก็คือตัวกันนะคะที่หน้าขีดปากกาแดงไว้ตรงนี้คือตัวกันอันนี้ก็คือกันเหมือนกันนะคะใช่เพราะฉะนั้นก็คือ เลขงวดนี้นะคะตัดได้แค่นี้เองนะคะโอ้โหมันเป็นอะไรที่ยากมากนะคะ <laughs> ถ้าพูดถ้าพูดตามหลักแล้วเนี่ยจะเอาอะไรมาตัดอีกเนี่ยเหลือเยอะนะคะเนี่ยใช่เหลือเยอะมากยอมรับเลยว่าเหลือเยอะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง เหลือเยอะเลยนะเนี่ยอืม เหลือเยอะมากเลยค่ะ เนี่ย เหมือนงวดที่แล้วนะคะดูนะคะงวดที่แล้วงวดที่แล้วยังตัดออกได้มั่งนะคือหนึ่งล็อกมันยังตัดออกได้สอง แต่ทำไมงวดนี้นาคไม่แน่ใจว่าทำไม ทำไมหลักเลข มันถึงเป็นอย่างนี้ไปได้เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง มันก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะเนาะ สูตรมันมาอย่างนี้มันก็ต้องไปอย่างนี้นะคะ อืม ที่นาคเอามาเป็นอันนี้ล่างนะคะล่างเด่นนาคเอาเด่นมานะคะคือมีเก้า มีหกมีแปดนะคะดูนะคะมีเก้ามีหกมีแปดแต่ตัวรองคือหนึ่งหกสี่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือนาคก็ คือตัดได้แล้วช่วงหนึ่ง ตัดได้แล้วก็คือระยะหนึ่ง แต่นาคก็คืองวดนี้นาคนาคว่าเลขมันเหลือเยอะนะคะหมายถึงว่าตัวตัดที่นาคตัดออกมาเนี่ยปกติแล้วนะคะหนึ่งล็อก หนึ่งล็อกตรงนี้นะคะสองสี่หก มันจะมีแค่หกนะแต่อันที่เจ็ดเนี่ยคือหน้ากันเฉยๆนะคะเนาะ มันจะมีอยู่หกหางแต่คืองวดนี้ทำไมเลขมันถึงเป็นอย่างนี้ แต่จริงๆอ่ะชุดที่นาคทำไว้น่ะคือเลขเลขมันจะเหลืออยู่นาคเอามาชนนะนาคเอามาชนกับชุดนี้นะคะ เลขมันจะเหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ห้า หก ใช่ไหมเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ประมาณเจ็ด อืม ที่นาคเอาชุดนี้นะคะชุดนี้กับชุดชุดข้างนอกเนี่ยที่นาคที่นาคชนให้ให้ดูเนี่ย เดี๋ยวนาคให้ดูนะคะงวดที่แล้ว เนี่ยงวดที่แล้วนาคชนออกมานะคะอันนี้คือชุดชุดที่นาคทำแยกไว้นะคะ คือตรงเนี้ยเลขมันจะเหลืออยู่แค่ห้าเก้าสามหกห้าหกสี่หกสามศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์มันจะเหลืออยู่แค่นี้น่ะเลขมันออกห้าหกที่นาคเอามาชนงวดที่แล้ว แต่งวดนี้นะคะงวดนี้นาคชนออกมาแล้วนะคะ เอาชุดนี้นะคะชุดที่นาคทำขึ้นมาเนี่ยชุดที่นาคไม่ได้ลงให้ดูเนี่ยคือชุดนี้ เนี่ยค่ะ ชุดนี้นะคะเนี่ยชุดนี้ ชุดที่นาคไม่ได้ลงเนี่ย นาคชนออกมาแล้วคือเดี๋ยวนะคะ เอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ทั้งหมดมันจะมีเจ็ดตัวอันนี้ก็คู่กันไม่ได้มันก็จะเหลือหก มันจะเหลือเลขอยู่ประมาณนี้นะคะตามที่นาคเอาชุดชุดข้างนอกนี่กลับมาชนกับชุดนี้นะคะ แต่วันนี้นะคะนาคก็ เด่นเด่นที่นาคเอามาเป็นตัวเด่นชุดนี้นะคะกระเด่นชุดวัดใจ เด่นชุดวัดใจแล้วก็เด่นในชุดสรุปทุกสูตรล่างน่ะ คือตัวเลขมันไม่เหมือนกันเลยนะคะนี่แหละมันเป็นปัญหา คือตัวเลขมันไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าตัวเลข ตัวเลขนะคะตัวเลขเนาะ คือตัวเลข ถ้าตัวเลขนะคะถ้าตัวเลขมันเหมือนกันมันมันน่าคิดว่ามันน่าจะง่ายแต่อันนี้คือ อ่าชุดสรุปทุกสูตรเมื่อกี้เนี้ยที่นาคโหลดไปทำไปเนี่ยคือ คือมันมันมันไม่เหมือนกับที่เด่นที่นาคเอาเอามา อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเอามา เอามาทำเป็นชุดวัดใจนะคะเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะ สูตรเข้ามันก็คือเข้านะคะสูตรหลุดมันก็คือหลุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือนาคตีกรอบออกมาแล้วคือมันก็จะได้เลขประมาณนี้ แต่ชุดนี้คือมันเป็นชุดกันนะคะหลักเลขของเขาจริงๆมันจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันจะมีอยู่แค่นี้ แต่เด่นนะคะนาคเด่นไปที่เก้าที่หกที่แปด แต่ที่นาคทำไว้เนี่ยคือ มันจะมีดับเดียว ถ้าดับ เราเอาดับชุดนี้มาดับแล้วมันดับได้แค่นี้เพราะฉะนั้นก็คือ เหลือดับเดี่ยวแค่นั้นที่จะช่วยได้นะคะเหลือดับเดี่ยวแม่นๆที่จะช่วยในชุดนี้ได้ก็คือ ดับออกมาตัดออกมานะคะแล้วมันก็จะเหลือหลักเลขไม่มาก แต่วันนี้นะคะนาคก็เอามาทำลงให้ดู อ่าเป็นแนวทางนะคะเท่านี้นะคะเนาะใช่เดี๋ยวอ่าเราก็ไปดูที่ชุดวัดใจอีกทีหนึ่งนะคะชุดวัดใจของนาคก็ คือทำลงแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกคลิปหนึ่งก็คือพูดคุยก่อนหวยออก หรือบางทีถ้าหน้ากว้างนะคะ นาคจะทำลงเรื่อยๆนะคะ วินิจฉัยไปเรื่อยๆนะคะเนาะใช่เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แต่ที่นาคเด่นไปนะคะ ดูนะคะ เด่นไปเก้าหกแปด แล้วก็ตัวที่นาคเอามาเป็นกันเนี่ยคือมีหนึ่งมีหกมีสี่ แต่ดูนะคะคือสองหลักเนี่ย มันชนที่หลักหกนะคะ มันชนที่หลักหก มันชนที่หลักหกนะคะ แต่งวดที่แล้วน่ะ งวดที่แล้วมันชนที่หลักห้านะคะห้ามาจริงๆนะคะ แต่งวดนี้นะคะ งวดนี้ก็คือชนที่ ที่หลักหกนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนาคดูตัวชนให้งวดที่แล้ว เนี่ยค่ะ เนี่ย งวดที่แล้วก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน ชนที่ห้า ห้าก็มาก็คือห้าหก นาคก็ได้พูดบอกอยู่นะคะ ถ้าสมมติว่าห้ามันชนจริงๆ ห้ามันชนจริงๆนะคะ หลักห้ามันก็จะมีอยู่แค่เนี้ย มีห้าเก้าแต่ห้าเก้ามันคู่กันไม่ได้หรอก ก็จะมีห้าศูนย์กับห้าหก มันจะมีเหลือแค่สองหางแค่นี้ แต่งวดนี้นะคะ งวดนี้มันชนที่หลักหกนะคะ มันชนที่หลักหก เนี่ยค่ะ งวดนี้มันชนที่หลักหกนะคะ ดู แต่ทีนี้ว่าชนของเขามันจะมาไหม แต่หน้าก็เด่นไปนะคะ ก็คือมีเก้ามีหกมีแปดนะคะ ใช่ เดี๋ยวเราก็มาจับที่ล็อกเก้าล็อกหกล็อกแปดกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวมาดูที่ชุด อ่า คือพูดคุย พูดคุยก่อนหวยออกอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ชุดนี้ก็คือนาคทำให้ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกัน เดี๋ยวเราจะมาตัดกันอีกรอบหนึ่งก็คือพูดคุยก่อนหวยออก ใช่ หรือก่อนหน้านั้นเนาะ ใช่ ถ้านาคมีเวลานาคก็จะมาลงคลิปบ่อยๆนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ ดูนะคะ หลักเก้าหลักหกหลักแปด ถ้าหลักเก้านะคะ ดูนะคะ หลักเก้าประมาณนี้ หลักหกประมาณนี้ หลักแปดก็มาประมาณนี้ แต่เราต้องหาตัวมาดับนะคะ นาคคิดว่ามันเยอะเนาะ ใช่ แต่นาคก็ยังไม่การันตีนะคะ ว่าจะเด่นไปที่หลักไหนนะคะ อันนี้คือนาคเอามาลงให้ดูเป็นภาพรวมๆนะคะ อันนี้คือชุดวัดใจนะคะ ชุดวัดใจของงวดวันที่หนึ่งนะคะ ของงวดวันที่หนึ่ง พฤษภาปีหกสี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกคลิปหนึ่งก็คือพูดคุยก่อนหวยออกเนาะ หรือจะก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเอาเอาที่ว่านาคนาคสะดวกนะคะเนาะใช่ แต่วันนี้ก็คือนาคก็มาทำให้ดูนะคะ คือประมาณนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ชุดนี้ ชุดที่นาคทำแยกไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ยชุดนี้ เนี่ยชุดที่นาคทำแยกไว้เนี่ยอยู่ข้างนอกเนี่ยคือชุดเนี้ยใช่ชุดเนี้ย คือนาคตัดออกมาแล้วคือมันจะเหลืออยู่ประมาณที่นาคบอกนะคะเนาะที่นาคชนชนกันสองสูตรแล้วมันจะเหลืออยู่แค่นั้น แต่ก็เดี๋ยวมาพูดคุยก่อนหวยออกนะคะแล้วก็นาคขอเวลากอง นาคขอเวลากองกองตัวเลขนิดนึง <laughs> คือจริงๆแล้วชุดวัดใจเนี่ยมันมันก็ตั้งชื่อคือนาคก็ตั้งชื่อเข้าใจนะคะหมายถึงว่าชุดวัดใจ คือทุกอย่างนะคะมันก็จะมีเข้ามีหลุดมันว่ากันไปตามสูตรนะคะถ้าสูตรมันเดินดีนาคก็เชื่อเหลือเกินนะคะว่ายังไงมันก็ต้องเข้า แต่ถ้าสูตรมันหลุดมันก็คือหลุดหมดทุกอย่างนะคะแต่ถ้าสูตรมันมานะคะล็อกเลขอะตัวเลขมันจะอยู่ในแค่นี้ ตัวเลขมันจะอยู่ในแค่นี้ หนึ่งหางนะคะหมายถึงว่าอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งชุดของเขาเนี่ยชุดที่ชุดอันนี้คือชุดหลักหนึ่งนะคะหลักหนึ่งของเขาก็จะมาแค่นี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกในในหนึ่งชุดนะคะในหนึ่งหลักก็จะมีแค่หกหาง ใช่ เพราะว่ามันในในชุดสรุปทุกสูตรน่ะคือมันเป็นสิบเราตัดดับออกไปสองมันก็เหลืออยู่แปดแต่ถ้าเป็นชุดวัดใจเนี่ยมันจะเหลืออยู่แค่หก ต่อหนึ่งหลักนะคะมันจะเหลืออยู่แค่หกหางหกหางหกหางเราก็ต้องหาตัวมาดับนะคะว่ามันจะดับไปแนวทางไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะดูนะคะ ดับเนี่ย คือมันหลุดมาแล้วนะคะหนึ่งงวด ในหนึ่งปีมันจะหลุดอยู่ไม่เกินสามงวด แต่ดับงวดเนี้ยก็ก็อย่าพึ่งอย่าพึ่งดับนะคะเนาะก็อย่าพึ่งดับนะคะมัน มันแต่หงิดกระหงิดใจยังไงนาคบอกไม่ถูกนะคะก็คือหมายถึงว่า อ่าเลขที่นาคดับออกเนี่ยมันมันเหมือนจะเป็นเด่นด้วยซ้ำนะใช่แต่ก็ต้องดูอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวนาคจะมา ทำให้ดูแล้วก็กองกองให้ดูค่ะใช่ว่าความน่าจะมาความน่าจะเป็นแล้วเดี๋ยวนาคจะไปเอาเลขดับเดี่ยวนะคะก็คือมาดับในชุดนี้แต่วันนี้ก็คือทำให้ดูประมาณนี้ก่อนนะคะเนาะถ้ายังไงก็นาคก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะคือกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นแรงใจนะคะแล้วก็ นาคฝากเพจแล้วก็เฟซของนาคด้วยนะคะในเพจในเฟซก็มีสินค้าที่ร้านลงนะคะอันนี้คือชุดวัดใจ ชุดวัดใจที่ลงครั้งแรกนะคะเนาะใช่งวดวันที่หนึ่งพฤษภานะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกคลิปหนึ่งก็คือพูดคุยก่อนหวยออกนะคะเนาะหรือนาคมีเวลานาคจะทำลงเรื่อยๆนะคะเนาะจะตัดให้ดูนะคะว่าถ้าเราตัดเลขออกมาแล้วคือมันมันจะเหลือตัวไหนแต่จริงๆแล้วในชุด ชุดนี้นะคะเนี่ยชุดเนี้ยเนี่ยชุดเนี้ยที่นาคทำแยกไว้เนี่ยคือมันเหลืออยู่ประมาณ เอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตัดออกหนึ่งก็จะเหลือประมาณห้า เอ้ย เจ็ดตัดออกหนึ่งเหลืออยู่ประมาณหกหางเนี่ยค่ะใช่ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นาคก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวก็ติดตามกันอีกนะคะเนาะใช่เดี๋ยวนาคจะทำคลิปลงเรื่อยๆนะคะเราก็เอาตัวเลขมาตัดเดี๋ยวนาคขอกองอีกก่อน เนาะแต่วันนี้คือทำเสร็จแล้วก็เอามาลงให้ดูแล้วก็ตัด ตัดดับคู่ออกให้เป็นบางส่วนแล้วเดี๋ยวเราก็ไปหาดับเดี่ยวที่แม่นๆนะคะคือมาตัดอีก เนาะ แต่สามตัวนี้หรือหกตัวเนี้ยแต่นาคยังไม่การันตีนะคะว่าจะฟันไปที่หลักไหนนะคะเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือที่นาคทำขึ้นมาเนี่ยมีหลักหก หลักเก้าหลักแปดเนี่ยคือมันตามสูตรนะคะก็ว่ากันไป เนาะถ้ายังไงคลิปวิดีโอนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะ